สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อีเจอมาใส่นี่เนาะกับดักหนูนี่เฮาจะมาดักปลาเนาะจะลองเบิ่งว่ามันจะได้บ่ได้เนาะแต่ว่าทุกเทื่อนี่เคยใส่นี่มันได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาตั้งกล้องให้เห็นจ้าๆไปว่าตอนปลามากินนี่มันถึกนี่มันถึกแนวใดเนาะมาเบิ่งนำกันนี่เด้อเนาะกับเฮาใส่ก็ใส่เป็นกับหนูแบบนี้เลยเฮาจะมาใส่สองหลังอยู่นี่เลยเบิ่งนำกันนะเนาะตะปูมากินก็ถึกปูปลามากินก็ถึกปลาแน่นอนนี่เนาะเหยื่อเฮาใส่เขียดเรียบร้อยเนาะใส่ไว้นี่เลยเนาะทั้งสองหลังถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่ามันปลาหรือปูจะมาถึก
เห็นออกมาเนาะดำๆตัวหยังตัวหยังพูเนาะคล้ายๆคือปูเนาะไม้ตัวโอ้ยยังไปอย่าได้อย่าอย่าดึงอย่าดึงแตบตายมึงอย่าดึงอย่าดึงอย่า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 แตบเรียบร้อย
เห็นบ่ ถือปูเนาะแค่ปูบ่มาถือคันปลามาก็ถือปลาคือกันอันนี้ถือปูเต็มๆเลยเฮาจะห่างไว้ไหมเนาะ นี่ๆมาอีกตัวนึงเนาะปู มันได้กินข้าวเขียวแล้วมันจะมาเนาะแต่ปูนี่มันเฝ้าอยู่นี่อีกตัวนึง ตัวแรกของเฮา ตัวแรกของเฮา ปู ถ้าเบิ่งเองเนาะใส่ไปหันแล้วสองสองหลังคือเก่า ลุ้นนำกัน นี่สำหรับการใส่เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อกี้ปูรื้อเนาะฝนตกแล้วกับบานเราไม่ได้ใส่แล้ว